พี่น้องเห็นงัวมันนี่มีทั้งมีทั้งเล่ทั้งกัดนะครับเด้อพี่น้องเด้ออยู่นี่มีให้หมดอันนี้เป็นคู่แม่ลูกโตแม่นะครับพี่น้องครับเอาเอาคู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับไอ้ครับ
มันเป็นสามตัว
โอ้เป็นแม่ลูกหมดเลยป่ะ
แม่ลูกมัดนี่ลูกนี่ลูกหนึ่งนี่ลูกสอง
อันนี้ลูกลูกกัดหรือลูกเล่
ลูกเล่
ลูกเล่นะครับเนาะ ลูกเล่นะครับพี่น้องครับเป็นลูกสองตัวตัวแม่ทั้งหมดนะครับเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ้งลูกตัวนี้ เอาครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากจะได้งัวอ่ากัดนะครับพี่น้องครับมีมาให้สามตัวเอาไอ้สามตัวนี่สามตัวนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเสาร์วันอาทิตย์ที่สี่นะครับพี่น้องครับเดือนเมษายนนะครับเด้ออ้าวสำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ราคางัวอยู่ที่ตลาดนัดบ้านสมสนุกนะครับพี่น้องครับ ตำบลหนองสิมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวราคางัวสิมาจังไหนแบบนี้นะครับพี่น้องครับก็ที่พาพี่พาน้องให้เบิ่งกันนะครับเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพี่น้องครับนี่แหละบรรยากาศ อ่า แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับพี่น้องครับอาหารวัวตราวัวเพชรนะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้อาหารวัวคุณภาพดีโปรตีนสูงราคาถูกนะครับพี่น้องครับก็มีสองสูตรนะครับสูตร สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สองร้อยแปดสิบนะครับพี่น้องครับกับสูตร ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็สามร้อยบาทนะครับถ้าสนใจเอาไปลองนะครับติดต่อได้ที่สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยว หัวสีมาแบบไหนนะครับพี่น้องครับที่พาพี่น้องไปเบิ่งกันเดี๋ยว อ่าก่อนอื่นนี่ครับเด้อ เอา เฟียกของขางัวครับพี่น้องครับ โอ้ยระวังเด้อพี่น้องเอาเอาเบิ่งเฟียกของขางัวครับพี่น้อง เอา <laughs> เอาปลด เออ นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวเดี๋ยวสิเริ่มจากอ่า คู่แม่ลูกผู้บ่ใหญ่นี่ครับพี่น้องครับเอาคานน้อยให้พ่อให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอาพอคู่นี้พอว่าเท่าไหร่ครับ ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับอยากจะได้แม่ลูกผู้งัวไทยพื้นบ้านเขานี่แหละครับพี่น้องครับ เอา สามสิบเจ็ด สามหมื่นเจ็ดนะครับเด้อหากตัวไหนต่อรองเอาครับพี่น้องครับเริ่มจากตัวน้อยๆนี่แหละพี่น้องอ่า ส้นสูงกับสี่ร้อย สามสิบได้ละมั้งแม่มันนะครับพี่น้องครับ เอา เห็นแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผู้ใดอยากเบิ่งงัวเล่เดี๋ยวสิเอาให้นะครับเด้อตัวเสียของขาเมื่อกี้นั่นแหละ เอาใครอยากจะได้สามสิบเจ็ดเอาพอครับเพื่อมีผู้เห็นไหนฝากเบอร์โทรไปนะครับผม พอมีเบอร์โทรศัพท์ป่ะครับ เบอร์โทรอ่าฝากเบอร์โทรนะครับพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
ห้าหกเจ็ดเจ็ด
ห้าหกเจ็ดเจ็ดอันนี้พ่อจากบ้านไหนครับ
บ้านก็ บ้านจะไม่หนองสาครับ
มันไข่นุน ไอ้ไอ้ท่าสองท่าสองค้อนบ่
เป็นมุนชาคนยัง
โอ้ท่าขอนยางนะครับพี่น้องครับท่าขอนยาง
อะไรอะไรก่อน
เอาเดี๋ยว สิพาเบิ้งไอ้งัวแม่ตัวนี้ครับกับงัวเล่ของเจ้านี่เอาไอ้ตัวนี้ว่าไปเท่าไหร่ครับนี่ สี่สิบส่วนนะครับงัวของพ่อเถียนอันนี้ แดงเข้มนะครับเด้อ
อันนั้น
อันนี้สี่หมื่นกว่าสูงร้อยสามสิบกว่านะครับตัวยาวแดงเข้มตัวนี้ ตัวยาวตัวพุ่นละพ่อ
ตัวพุ่น เอาที่เก่า
อันนี้สี่สิบเก้าเด้อครับพี่น้องครับต่อรองได้เด้อผู้ใดมักแบบใดเด้อครับเด้อ บัดนี้ที่เบิ้งไอ้งัวเล่ของพ่อเถียน
เล่น่ะ
ว่าไปเท่าไหร่ครับ
เล่ห้อง
ยิ้มหาครับ
เอา สามพัน
ครับ
ยี่สิบห้าสามพัน เอา โอ้ยยี่สิบสามนะครับพี่น้อง ยี่สิบสามนะครับพี่น้อง
เสียงคงบ่แพงครับ
ห้องยี่สิบสามครับพี่น้องงัวเล่ตัวแม่นะครับเด้อตัวแม่เหมือนตัวนี้ของพ่อเถียนมีมาให้ ผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับพี่น้องครับ เอา ตัวนี้แมนป่ะครับพ่อ บ่แมนเอาเอาฝากเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามเก้าสองแปด
สามเก้าสองแปดอันนี้งัวพ่อเถียนนะครับเด้อเพิ่นมีมาให้สาวหน่อยสี่หมื่นนะครับพี่น้องครับ อันนี้สอง ยี่สิบสาม
บอกจุบันก็ได้
อยู่ข้อกระหลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้สาวๆยาวๆแบบนี้ครับพี่น้องครับ ก็ให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับตัวนี้ก็สิสูงร้อยสี่สิบแล้วมั้งนี่เอา ผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อตัวยาวเครื่องบูดครับพี่น้องครับ อ่า เอา นี่แหละครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจอยากจะได้เด้อ อ่า เดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้ แม่ ลูกกระทบตัวบวชตัวนี้ อันนี้งัวพอป่ะครับนี่ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับพ่อ สี่สิบห้างัวสาวอยู่มันบ่ครับนี่ ลูกหนึ่งท้องท้องแล้วอันนี้ผสม สองเดือนพ่อผสมพ่อใดไว้ครับ โอ้มีใบอยู่นะครับใบผสมนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะเอาใบผสมให้เบิ้งนะครับพี่น้องครับ เอส เค ห้าเก้าสี่นะครับพี่น้องครับสาย เอส เค สองเดือนแล้วว่าสันว่าส้นสูงตัวนี้กติร้อยห้าสิบได้แล้วครับพี่น้องครับงอบดแบบนี้สี่สิบกว่าครับพี่น้องครับพอมาจากตัวครับมื้อนี้ ตัวไหนแน่ครับพ่อ แม่ลูกขาวน่ะเนาะ แม่ขาวลูกแดงนะครับพี่น้องครับเอาใครสนใจอยากจะได้สายหูตัวนี้นะครับพี่น้องครับ อ่า เดี๋ยวเบิ้งคู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับพ่อนี่ เจ็ดสิบห้าลูกตัวแม่ลูก ลูกแม่นะครับเด้อลูกแม่สีแดงนะครับแม่เป็นแม่ขาวนะครับพี่น้องตัวรองเอาเจ็ดสิบห้านะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้เบิ้งส้นท้ายนะครับเนาะนี่แหละ ส้นท้ายส้นหางเพิ่นนะครับพี่น้องครับอ่า นี่นะครับให้เบิ้งลูกแดงๆนี่นะครับอันนี้เจ็ดสิบห้านะครับพี่น้องตัวนี้แม่นี่ก็ติดเกือบเกือบร้อยห้าสิบได้เลยนะครับพี่น้องครับเอาใครสนใจตัวใดอยากได้ตัวใดนะครับพี่น้องครับ อ่า ลูกมันลูกของพ่อใดพ่อลูกหลอดหรือลูกโต ลูกลูกผสมหลอดเพิ่นว่าลูกซีไว้เด้อครับพี่น้องครับเอาให้เบิ้งส่วนหน้าครับผม อ่า อ่านี่นะครับ ผู้ใดสนใจอยากจะเลย พอมาจากบ้านไหนครับเนี่ย
บ้านน้องไงแจ้งเลิกจานครับ
หนองใหญ่แกงเลี้ยงจานนี่นะครับเส้นใบบอระบือนี่ครับพี่น้องเอาฝากฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับเพื่อมีผู้อยากได้ครับ
ศูนย์เก้าสี
ศูนย์เก้าสี่
่ หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
สี่เจ็ดสองสาม
สี่เจ็ดสองสามเบิ้งงัวเล่ตัวนี้มีปัญหากับเสือกของขาพี่น้องเอามันไม่เคยผูกเข้าตัวใดบ่ เอาผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับตัวไหนเลือกเอาเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้งหมูแดงๆงัวสาวตัวนี้ครับ อันนี้งัวสาวอันนี้ของไอ้บ่ครับนี่
แม่นครับผม
ของไอ้ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ผมว่าไว้ห้าสิบห้าครับผม
ห้าสิบห้านะครับตัวแดงดีนะครับอันนี้แดงปอดนะครับเด้อแดงทั้งขาทั้งช่วงล่างเลยนะครับพี่น้องตัวยาว อ่าส้นสูงกับสี่เกือบเกือบร้อยแต่แต่ร้อยสี่สิบได้ครับพี่น้องครับโดยประมาณนะครับพี่น้อง อ่าเกินร้อยสามสิบแปดแน่นอนละครับ เอาตัวนี้งัวจากเดือนละครับไอ้
ตอนนี้งัวสิบเก้าเดือนติดสัตว์เดือนหนึ่งแล้วครับ
สิบ มันมันขึ้นมันขึ้นแล้วเนาะ งัวสิบเก้าเดือนนะครับพี่น้องครับนี่ส่วนท้ายดำๆนี่ครับพี่น้องครับเอา แดงเข้มเลยนะครับเด้อเทียบกับงัวตัวข้างๆมึงเอาครับพี่น้องครับ
ลูกเอสเคห้าสองศูนย์
เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ้งส้นหนานี่คลิปหูดำโบดได้ดีเลยนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ อ่า ต่อรองเอาครับพี่น้องครับราคาบ่แพงดอกเดี๋ยวเบิ้งแผ่นหลังไว้น้ำนะครับเด้อเอามื้อนี้ไอ้ไม่ตัวครับ
ออกมาตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเนาะเอาฝากเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สองสองศูนย์
สองสองศูนย์
เจ็ดแปดสี่สี่
เจ็ดแปดสี่สี่ง้อของไอ้มาจากบ้านไหนครับ
มาจากบ้านสองห้องครับ
บ้านสองห้องนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดสนใจอยากจะได้โทรเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เอาด้านข้างกายพี่น้องเบิ่งอ่าลึงเบิ่งน้ำไปน้ำนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้สีแดงดีแดงสวยเลยแหละครับเม็ดสีแดงปอดทั้งตัวนะครับ เอา ถอยมาเบิ่งฟังนี่ครับพี่น้องครับอันนี้ มาเบิ่งงัวของอ่าพอแทนมันนี่เพิ่นมาจากโตครับผมแม่เอาไหมโต สองตัวตัวนี้สดสดยาวๆสูงๆ
ตัวนี้ว่าสามสิบเก้า
ตัวนี้สามสิบเก้าเด้อครับพี่น้องครับตัวใหญ่อ่า นี่นะครับพี่น้องครับ สามสิบเก้าตัวนี้ละแม่เท่าไหร่ครับ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดนะครับเนาะอันนี้เป็นงัวสาวทั้งคู่นะครับพี่น้องครับแต่สิปีนิดๆนี่แหละครับพี่น้องแต่ว่าตัวนั้นน่ะมันตัวใหญ่ยางคักนะครับเด้อ
ตัวใหญ่สูง
ตัวนั้นสูงร้อยสี่สิบกว่าแล้วครับพี่น้องตัวนี้ก็สิประมาณร้อยสามสิบห้าขึ้นแล้วครับพี่น้องเอาใครสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ อันนี้ของพอแทนจากบ้านขวาวนะครับพี่น้องครับพอแทนนี่เป็นก็เป็นเอ่อเหรียญงัวราคาประมาณนี้ครับพี่น้องครับเอา ใครอยากจะได้แบบใดนะครับเด้อ เห็นชัดว่าพี่น้องเดี๋ยวที่ให้เบิ้งกีบเอ่อเบิ้งเล็บไกลๆนะครับพี่น้องครับเออนี่แหละให้เบิ้งชัดๆเลยครับพี่น้อง
เล็บก็ดี
เล็บก็ดีนมกับบ่บ่ได้มีติ่งนะครับพี่น้อง อ๋อ แม่เบอร์โทรศัพท์อีหยังครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามสาม
สี่สามสาม
สองสามหนึ่งแปด
สองสามหนึ่งแปดมื้อนี้เอาพอแล้วไปทางไหนล่ะครับ
นั่งอยู่
โอ้พอนั่งอยู่ทางหุ่นนะครับพี่น้องเอานี่แหละบรรยากาศครับพี่น้องครับงัวไก่ยังพอมีให้พี่ให้น้องเลือกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่ะ ไปเรื่อยๆนะครับเด้อเอาผู้ใดอยากจะเบิ่งงัวเล่ครับพี่น้องครับ งัวเล่ตัวนี้สูงร้อยห้าสิบห้าได้ครับพี่น้องครับตัวใหญ่เด้อเดี๋ยวสิถามเบิ่งว่าเพิ่นอ่าห้องไว้เท่าไหร่นะครับนี่งัวเล่อ้ายบ่ครับนี่
วัวเล่ของน้องครับพี่
อ๋ออ่า ว่าไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้ ว่าไว้เท่าไหร่พ่อตัวนี้
ว่า
ขายเลยก็ห้าหมื่นครับ
หาหมื่นนะครับอันนี้อันนี้งวดไอ้ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับตัวนี้
สองตัวครับ
สองตัวอันนี้ผสมไปไหมครับ
สี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนไส้เล่คือกันบ่
บัวครับใส่ประมาณแดงครับ
บ่มัน
ลูกตัวแรกนั้นผมขายไปตัวที่สอง
โอ้ลูกตัวแรกขายไปแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ตัวผู้นี่เป็นบ่
บัวครับครับตัวผู้
โอ้ทางพุ่นนะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้งัวเล่ไปเป็นแม่พันธุ์นะครับตัวใหญ่ๆสายเนื้อแบบนี้ครับพี่น้องครับ อ่าท้องสี่เดือนแล้วใส่บามันนะครับไม่รู้ว่าพ่อใดครับจำได้บ่
เป็นประมาณกลมมันแดงมาครับครับ
โอ้สายสายกลมนะครับเนาะบามันของสายกลมนะครับพี่น้องครับเอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
สี่สี่สี่ห้าครับ
สี่สี่สี่ห้าเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวสิพายางเบิ่งส่วนท้ายเด้อครับเด้อเอาผู้ใดมองหางัวเล่อยู่ตลาดนี่ก็มีให้พี่ให้น้องชมนะครับพี่น้องครับ ช่วงนี้บรรยากาศก็มืดครึ้มฝนตกลิ้นนะครับพี่น้องเด้อพายุฤดูร้อนเข้าครับพี่น้องเอาฝนมาแล้ว เดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวดำๆ ฝนตกรินนะครับพี่น้องครับ เอาสิพาเบิ่งตัวดำตัวนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้เนื้อหนังหนาตัวพี่น้องงวดตัวนี้ไหมเอางวดตัวนี้จักเดือนแล้วครับไอ้
อันนี้สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนนะครับลูกของพ่อใดครับนี่ ลูกพ่อใดครับ
บ่รู้คือกันครับ
อันนี้อันนี้เพิ่นบ่รู้นะครับงวดสิบเอ็ดเดือนนะครับพี่น้องครับเอาแต่ว่าเนื้อหนังถือว่าดีแหละนี่แหละส่วนไทยตัวนี้ไอ้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
เอาไว้สามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้าเด้อครับพี่น้องครับ เอาแผ่นหลังตอนนี้ฝนตกลิ้นนะครับพี่น้องเด้อเอา สามสิบเก้างวดมาจากบ้านไหนครับ
มาตะกุดลังบ้านหนองแวงครับ
หนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอกุดรังเนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรศัพท์ไปนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์
เก้าสามเจ็ดสี่
เก้าสามเจ็ดสี่
ครับผม
นะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้งัวดำ โอ้ตัวนี้ก็แม่นนะครับ ตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับนี่
เอาไว้สามสิบหก
สามสิบหกหาอะไรจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตอนนี้หกเดือนกว่า
หกหกเดือนกว่าเด้อครับเป็นงัวตัวผู้ครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นเอาไปเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงได้เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้
ทำเขาเรียบร้อย
เอาอันนี้ก็ครับ
เฮ็ดเขาไว้เรียบร้อยครับ
อ่าเขาเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากสนใจแบบนี้เจ้าเดียวกันนะครับงัวดำครับตัวนั้นแมนป่ะครับนะ อ่าเดี๋ยวมีอีกตัวผู้กับอีกตัวแม่หน่อยหนึ่งนะครับเด้อ นี่เดี๋ยวสิพาเบื้องด้านท้ายท่านนี้ครับพี่น้องครับ เอาใครอยากจะได้ไข่สองใบดำๆเนี่ยครับเห็นชัดอยู่เราตัวแม่นี่ว่าไปเท่าไหร่ครับนี่
แม่เขาไว้สามสิบห้าห้าร้อยครับ
ตัวแม่นี่สามสิบห้าห้าร้อยเด้อครับพี่น้องเด้อเอาสิพาเบื้องตัวนี้ครับพี่น้องจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ห้าหกเดือนครับ
ห้าถึงหกเดือนนะครับพี่น้องครับสามสิบห้าห้าร้อยเด้ออ่านี่แหละครับพี่น้องต้นสูงกับสิบวันร้อยยี่สิบนิดๆทั้งสองตัวนะครับ อ่าอันนี้เบอร์โทรเดียวกันนะครับเด้อครับตัวตัวดำตัวนั้นครับพี่น้องเพิ่นมีมาให้สามตัวเป็นอ่าตัวแม่สองแล้วก็ตัวผู้หนึ่งนะครับพี่น้องครับ เอา ตอนนี้ก็ฝนตกลิ้นครับพี่น้องครับ แต่จะเดินเข้าไปดูฝั่งด้านนี้ครับพี่น้อง อ๋อ เอา เห็นแม่ลูกอยู่นี่บ่รู้ว่าของผู้ใดเด้อครับเด้อแม่ลูกคุณอ่าแม่ลูกบัดนี้ลูกไอ้ตัวนี้มันตัวใหญ่ใกล้ที่ซ้ำแม่เลยเด้อครับพี่น้องครับสีแดงเข้มหนังหนาหนังหนาลึกๆอันนี้ก็ไอ้
แปดเดือนได้แปดเดือนครับ แล้วเขาก็ได้แปดเดือนครับผม
แปดเดือนตัวใหญ่เด้อครับลูกพ่อได้ครับนี่
ลูกที่ไหวครับ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ตัวนี้ไอ้มีใบเห็นน้ำบ่ครับนี่
ตัวนี้บ่มีครับใบซื้อหัวซื้อมั่งว่านนี่ครับ
โอ้อันนี้ใบบ่มีนะครับเด้อแต่ว่าลูกเนื้อหนังดีครับพี่น้องบัดนี้แม่มันผสมไหมครับนี่
ย่างครับเพราะว่า
แม่ทองว่างอยู่เด้อครับพี่น้องครับแต่ว่า
ลูกตัวแรกครับลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกแข้งขาหูบดดีเด้อครับด้วยส่วนแม่เพิ่นร้อยห้าสิบกว่าครับพี่น้องลูกก็ได้ร้อยสี่สิบกว่าได้แล้วล่ะเอา พาเบิ่งในด้านท้ายด้านนี้ครับพี่น้องนี่ไหมท้ายของลูกกวางยังคักเด้อครับเด้อหนังหนาดีครับพี่น้องตัวนี้เอาใครอยากจะได้แบบนี้ไอ้คู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ห้องไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับพี่น้องครับ
ต่อต่อรองได้ครับ
ต่อรองเอานะครับพี่น้องครับผมมักลูกมันโตใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งพวกเหนียงคอนี่คือว่าย่นๆดีนะครับเด้อพี่น้องครับเอา ท้ายหนาลึกดีอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ ไอ้เอามาจากโตครับวันนี้
เอามาสามตัวครับตัวนั้นขายแล้วครับ
ตัวยิงตัวใหญ่ๆขายไปเท่าไหร่ครับ
ขายไปหาหมื่นเก้าพันครับ
ห้าหมื่นโอ้ เอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สามห้าสาม
สามห้าสาม
เก้าสี่สี่ศูนย์ครับ
เก้าสี่สี่ศูนย์นะครับพี่น้องครับเอาค่อยๆย่างไปเบิ่งที่ละตัวเรื่อยๆครับพี่น้อง ฝนตกลิ้นกับผ้าอยู่นี่แหละพี่น้องครับผ้าฝนนี่แหละเอา อ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมูแม่นวลๆกับโตขาวบัวตัวนี้บ่รู้ว่าของผู้ใดเพิ่นขายไปอันนี้งัวผู้ใดพอนี่ ตัวนี้
เอองัวไปบุญมี
โอ้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้ตัวนี้นะครับเด้อ
ครับผม
เอาตัวนี้ว่าไปเท่าไหร่ครับพ่อนี่
พาไปสี่หมื่น
สี่หมื่นนะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นงัวสาวมันบ่หรือได้ลูกมันแล้วครับ ลูกแรกแยก นี่นะครับพี่น้องครับอันนี้งัวลูกแรกนะครับพี่น้องครับ เอา สี่หมื่นพ่อโตข้าขาแมนบ่น่ะเอาเอามาจากโตครับพ่อ ตัวเดียวนี่นะครับเนาะพ่อมาจากบ้านไหนครับ บ้านแก่นเทานุ่นราศีนี่เนาะเอาไฟอยากจะได้ตัวนี้สี่หมื่นนะครับพี่น้องครับอ่าต่อรองเอาครับพ่อฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หนึ่งสามแปด
หนึ่งสามแปด
สองเจ็ดสี่เก้า
สองเจ็ดสี่เก้าโอ้ฝนตกนะครับพี่น้องเด้อ อ้าวฝนตกครับพี่น้องครับพายุฤดูร้อนตัวขาวนี่ของผู้ใดผู้ครับนี่ เพิ่น โอ้เตเดี๋ยว ขาวน้อยเอาพอตัวขาวน้อยนี่ว่าไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
เฮ้ย
นี่ขาวน้อยๆบดๆนี่ครับ
โอ้ยอยากได้ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ยี่สิบเจ็ดนะครับเด้อ
สวยแล้วทั้งบททั้งงามทั้ง
เออ
นี่เลย
มักสีบดมาไหนดี
จ้าจ้าจ้า
งามตะไนเอาพอฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
อืมใช่ครับ
มีป่ะ
มีอยู่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
หาเบอร์โทรศัพท์กันนะครับใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ้งทางนี้ อ่าสวยๆหน่อยๆนี่ครับ
ต่อรองได้
เครื่องบัวตัวร้องเอายี่สิบเจ็ดศูนย์แปดสองหนึ่งสี่หกสามเก้าแปดแปดนะครับพี่น้องครับ เอาพ่อ
ครับผม
โอ้ฝนตกแห้งขึ้นเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องครับเอาในส่วนด้านหลังผู้ใดไอ้ที่เป็นปลาดูนะครับเด้อพันว่าปลาคืองามแต่ปลาทั้งหลังมาสันว่านี่ปลาดูนะครับพี่น้องครับ เอาฝนแล้วครับพี่น้อง อ๋อสิพาเบิ้งแม่ลูกคู่นี่ครับพี่น้องหาเจ้าของกัน อ่า ฝนตกฝนตก ฝนตกแข้งนะครับตอนนี้ไอ้ไอ้ว่าเท่าไหร่ครับครูนี่ เจ็ดสิบเก้าลูกโตแม่นะครับจักเดือนเหรอครับนี่ สามเดือนกว่าลูกของพ่อได้ครับหลอน คาราบาวแดงนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใด มีใบมีหลอดครบแม่มันยังท้องว่างอยู่ที่เนาะครับเนาะท้องว่างนะครับแม่อ่าเบื้องการทรงลูกนะครับเด้อแม่ไอ้ตัวนี้เป็นสีอ่าโบดนวลๆนะครับพี่น้องครับแต่ว่าให้ลูกแดงเข้มนะครับพี่น้องครับ ลูกตัวแรกนะครับเนาะเป็นง้อลูกแรกนะครับพี่น้อง ตัวแม่นี่ก็สี่ร้อยอ่าสี่สิบห้าไปหาร้อยห้าสิบช่วงนี้แหละครับพี่น้องครับ เอานมใหญ่ๆบ่มีติงเด้อนี่ แม่เครื่องโบดนะครับนี่แหละลูกแดงเข้มแบบนี้แหละครับพี่น้องขาดำแข้งดำมืดนะครับพี่น้องครับเอาใครสนใจอยากจะได้แบบนี้ ไอ้บ้าไปเท่าไหร่กับคุณนี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้าดิเนาะ เอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์แปดสี่ ศูนย์เก้าสี่ เก้าศูนย์เจ็ดหกครับพี่น้องครับ เอา ตอนนี้ฝนตกนะครับพี่น้องเด้อคนเขาห่มหมดแล้วพี่น้องเอา เดี๋ยวพาเบิ้งทางนี้ครับ อันนี้บ่รู้ว่าของผู้ใดเด้อ อันนี้งัว เอฟ หนึ่ง ตัวนี้ของผู้ใดบุพี่น้อง เอา เดี๋ยวสิพายางเข้าไปเบิ้งทางนี้นะครับเด้อ หางัวมินิทางนี้กัน เอาไปพาเบิ้งทางนี้อันนี้งัวผู้ใดครับไอ้ครับเนี่ย ทางนี้ ไม่มีเจ้าของครับพี่น้องเอาเจ้าของเพิ่นหลบฝนทางไหนวุครับพี่น้องครับ เอา อันนี้ของไอ้บ่ครับนี่ อันนี้ว่าแมนเนาะครับเนาะเอาใครสนใจอยากอะไรเดี๋ยวจะพาเบิ่งทางนี้พี่น้อง อ่า สวัสดีครับไม่ได้ลุงหนวดเอามา
ครับสวัสดีครับสวัสดี โอ้ย
หลังจากโตครับผม
นี่ยังอยู่สามตัวครับ
หางอยู่สามโตเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวนี้
มาสี่เหลือสาม
เอาครับเอามาสี่เหลือสามนะครับเด้อเอาตัวสาวนี่ว่าไปเท่าไหร่ครับลุงหนวดครับ
แม่นี่อยากได้สี่สิบเก้า
อยากได้สี่สิบเก้านะครับพี่น้องครับเอางวดจักเดือนละครับนี่
ว่าประมาณหกเดือนครับ
งวดประมาณหกเดือนนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้ของลุงหนวดหกเดือนครับพี่น้องนี่แหละเบิ้งเอาหางเบิ้งเนื้อหนังเบิ้งเอาด้วยครับเด้อ อ่าด้านขางพวกลึงพวกคีดกะเบิ้งเอาครับโอ้ยโทษโทษครับผมอ่านี่นะครับเด้อวันนี้อันนั้นเป็นคู่แม่ลูกหรือว่า
ล่างก็ถึงเบิด บอครับ แม่แม่เนี่ยผมขายลูกกับว่านี่
ต้น โอ้อันนี้แยกลูกไปแล้ว
ครับทับซีไว้ไว้คือเขา
ใส่ซีไว้ไว้จักเดือนละครับใส่ไว้
ได้รอบนึงนะครับ
รอบหนึ่งอันนี้ไว้เท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่อยากได้สี่ สี่หมื่นเจ็ดห้าร้อย
สี่หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับพี่น้องครับแม่นี่แหละครับสาวนี่
แม่นี่อยากได้ห้าหมื่นครับ
แม่สาวนี่อยากจะได้หาหมื่นนะครับพี่น้องครับเอาสี่หมื่นกว่าหาหมื่นนี่แหละของลุงหนวดครับพี่น้อง
มันหนาวว่ามันเลยคนยกโพโวพี่เด้
แม่นครับมันหนาวฝนเนาะ อ่านี่แหละครับให้เบื้องด้านข้างด้านนี้เด้อ เอาเครื่องดำตัวนี้เนื้อหนาดีอยู่ครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้ตัวใดก็เลือกเอาครับผมเอาลุงหนวดฝากเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับวันนี้
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามเจ็ดสอง
เจ็ดสอง สามสอง
สามสอง
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสามนะครับเนาะอ่านี่นะครับพี่มาให้สามโตครับพี่น้องครับวันนี้ อ่า เดี๋ยวสิพาทางนี้เบิ่งไอ้ เอาใครที่เบิ่งงัวกัดนะครับพี่น้องเห็นงัว มันนี่มีทั้งมีทั้งเล่ทั้งกัดนะครับเด้อพี่น้องเด้ออยู่นี่มีให้หมดอันนี้เป็นครูแม่ลูกโตแม่นะครับพี่น้องครับเอาเอาคู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับไอ้ครับ
มันเป็นสามตัว
โอ้เป็นแม่ลูกหมดเลยป่ะ
แม่ลูกมัดนี่ลูกนี่ลูกหนึ่งนี่ลูกสอง
อันนี้ลูกลูกกัดหรือลูกเล่
ลูกเล่
ลูกเล่นะครับเนาะ ลูกเล่นะครับพี่น้องครับเป็นลูกสองตัวตัวแม่ทั้งหมดนะครับเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งลูกตัวนี้ เอาครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากจะได้งัวอ่ากัดนะครับพี่น้องครับมีมาให้สามตัวเอาไอ้สามตัวนี้สามตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
สามตัวนี้ห้องไปแสนสอง
สามตัวนี้ห้องไว้แสนสองนะครับพี่น้องเด้อเอา
ต่อได้ต่อรองได้
ลูกลูก
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองเองเนาะครับเนาะ
เกิดจะน้ำผมมันเลย
อยู่นี่เหมือนเด้อครับพี่น้อง แยกได้ปะครับตัวนี้
แยกได้ครับตัวนี้สี่หมื่น
ตัวนี้สี่หมื่นนะครับเด้อ
ตัวนี้แปดสิบห้า
คู่นี่แปดสิบห้าครับพี่น้องใครสนใจอยากจะได้นะครับเด้อสายเหนืออีกอีกอย่างครับพี่น้องเอ่อวัวกัดเนาะไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้า
เจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับพี่น้องครับเอา ผู้ใดอยากจะได้ นี่
เถียงต่อแล้วปี
ทางนี้ก็มีง้วนอยู่ด้วยครับพี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นนั่นลี่อยู่ทางห่มทางไหนบ่พี่น้องฝนตกครับผมอ่า
แสนเท่าไหร่
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวสิพายังเดี๋ยวสิพายัง
ผมห้องแสนสอง
นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวสิพายังเบิ่งทางนี้ครับพี่น้องมีงัวสาวให้เบิ่งอีกอยู่ครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวสิพาเบิ่งทางนี้เด้ออันนี้งัวผู้ใดครับไปครับง่ายบ่ บ่รู้นะครับพี่น้องครับงัวสาวตัวนี้มื้อนี้เอามาแบบไหนครับคุณตาครับ
ผมมาซื้อว่า
โอ้ มาหางัวตัวร้องกันอยู่ครับพี่น้อง เอา เอาพี่น้องครับ ยางเบิ้งอ่าฝนตกกับยางชมบรรยากาศไปเรื่อยเลยครับพี่น้อง อ่าจังตัวนี้เจ้าของเพิ่นยังใส่พี่น้องบ่เห็น โอ้เอาพอพอมาจากตัวครับ มีเอามาจากตัวมันนี่ ตัวเด่นแน่ครับมู่น้อยๆนี่เนาะเดี๋ยวเซลมู่น้อยๆให้พี่ให้น้องเบิ้งตัวน้อยนี่ว่าเท่าไดพอนี่
สามหมื่น
สามหมื่นนะครับพี่น้องฝนตกอีหลีตัวนี้ไหมเดี๋ยวสิฟ้าวปิดคลิปกันพี่น้องสามหมื่นตัวนี้แหละครับ
สามสิบห้า
สามสิบห้าตัวนี้แหละพ่อ
เก้าหมื่น
เก้าหมื่นตัวนี้ลูกพ่อใดเนาะครับ
เคเอฟสาม
ตัวนี้ เค เอฟ สามหนึ่งตัวนี้ยาวใหญ่สูงนะครับพี่น้องครับส้นสูงนี่ก็ประมาณเกินร้อยสี่สิบแล้วล่ะเก้าหมื่นต่อรองกันได้เอาไปตีเอฟจดเอฟได้ครับพี่น้องตัวนี้เครื่องดำดีนะครับเนาะ อ่า อ่า ยาวดีนะครับพี่น้องครับเอา ฝนตกพี่น้องผมจะปิดคลิปไว้ตรงนี้แล้วพอฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
ศูนย์สี่สองแปด
ศูนย์สี่สองแปดนะครับพี่น้องครับเอา พายุฤดูร้อนขอพี่น้องครับจังไดก็ให้พี่ให้น้องเก็บของเก็บหยังเขาที่สูงนะครับพี่น้องเด้อเอาฝนตกแห้งครับพี่น้องครับ เอา จังไดก็ขอปิดคลิปไว้ก่อนแล้วกันครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ